สวัสดีครับพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ตั้งแต่มีเทคโนโลยีในช่วงการตรวจสอบธาตุ ไม่ว่ากล้องกำลังขยายขนาดสูงเครื่องโอลิมปัสของพี่วิสุทธ์ทำให้การซื้อขายพระเครื่องมันง่ายขึ้นยังไง
คืออย่างน้อยเนี่ยคนซื้อเนี่ยเขาเช่าจากใครก็แล้วแต่ที่ตรวจเครื่องตัวนี้นะครับหรือเครื่องตัวไหนก็แล้วแต่นะครับเขาจะมีความมั่นใจในเรื่องว่าหนึ่ง
อ่า
พระที่บอกว่าแท้แท้แบบไหน
ครับ
พิสูจน์อย่างไร
ครับ
ตรวจสอบอย่างไรและผู้ใช้ มีความรู้ความชำนาญกับเครื่องตัวนั้นหรือไม่
ครับ
ถ้าคนที่มีเครื่องแล้วมีความรู้นะครับแล้วมาตรวจอันเนี้ยผ่านฉลุยแน่นอนเพราะหนึ่งมันจะตอบโจทย์ในเรื่องของว่าคุณเจออะไรในพระสมเด็จ
ครับ ครับ
และคุณเจอมวลสารประเภทนี้กับยุคในอดีตกับยุคปัจจุบันมันจะมีความแตกต่างออกมาเลยนะ
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่บอกเลยว่า ไม่มีที่ไหนในโลกเขาทำกัน
ครับ
ปัจจุบันนะครับเขาใช้ตรวจในอดีตบท
ครับ
ปัจจุบันพระไม่ต้องแล้วสมัยก่อนต้องรวมกันเป็นร้อยอ่ะแล้วไปบด แต่รับรองพระที่ถูกบดไม่รับรองพระที่ยังไม่ถูกบด
ครับ
ปัจจุบันมีพระแบบนี้ไปยิงเครื่องโป๊ะ จบเลยพระเราก็ยังสามารถแท้ได้
ครับ
ปัจจุบันผมได้ทำการยิงเครื่องนะครับแล้วก็เอาเก็บเป็นข้อมูลแล้วก็คือ มีใบตรวจ พร้อมอันนี้เรามีเหมือนว่าเรามีใบตรวจเราสามารถซื้อขายได้เลย
ของพี่วิสุทธ์
ใช่นะครับอันไหนที่เรายังไม่ได้ตรวจเราก็จะบอกลูกค้าว่าของเรายังไม่ได้ตรวจตัวนี้นะ คุณจะซื้อไปแล้วไปตรวจก็ได้ อันนี้คือเหตุผลให้เขาเลือกเอาแต่ถ้าเราตรวจเราขอค่าบริการ100 บาทในการตรวจนะครับ
ในงานประกวดพระของพี่ใหญ่มี
ก็คือวันที่28กันยาเนี่ยนะครับไปเจอกันเลยครับ28กันยา68เนี่ยที่ถึงเนี่ยนะครับก็คืออยากให้ทุกคนนะ
บริการแบบนี้
ที่มีพระไม่ว่าจะเช่าที่ใครก็แล้วแต่ไปตรวจตรงนี้ซะนะเป็นการให้บริการและเขาก็บริการให้เราคุณจะได้มั่นใจว่าไอ้พระที่คุณซื้อจากในกอในขอในงออะไรเนี่ย มันเก๊แท้อย่างไรนะและคุณก็มาดูว่าถ้ามันไม่ใช่คุณก็เจ็บแค่องค์เดียวแต่ผมแนะนำว่าตรวจก่อนซื้อ ไม่ต้องทะเลาะกันว่าเนี่ยผมไม่ตรวจแล้วมันเก๊จบเลย
ไอ้ที่เขาว่าเก๊เนี่ยนะครับที่เขาไปเจอมวลสารในยุคหลัง
มีใบเลยดีกว่า
2,500 สมเด็จเนี่ยสร้างมา 150 ปี
ใช่
มวลสารเนี่ยหรือวัตถุธาตุที่ผสมในองค์พระเนี่ยมันจะบอกว่าอันไหนเป็นของใหม่ของเก่า ก็ตามสภาพการวิเคราะห์ของเขาอะนะครับ
ใช่
พี่ใหญ่พอวิเคราะห์อย่างนี้พี่ใหญ่ว่าการดูพระเดี๋ยวนี้ไม่ยากแล้ว พี่ใหญ่คิดยังไง
คือในมุมของผมอะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นพระนะผมอยากจะให้ทุกคนนะมีสติ
ครับ
นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีสติอะไรเลยนะครับอย่าเช่าแบบว่าโลภ ให้เช่าแบบว่า
ครับ
ถ้าคุณชอบหรือคุณเลือกที่จะเล่นนะครับ
เฮ้ยพี่ใหญ่เดี๋ยวก่อนเราขอเวลานอกหน่อยดิอะไรเนี่ย
ในมุม
เดี๋ยวขอเวลานอกหน่อยนะ
อ๋อ หวย <laughs>
เอาออกอะไรมาเดี๋ยวขอเวลานอกหน่อยนะครับ FC
อ่ะ
เรากำลังลุ้น เฮ้ยสาม
มันตัวเล็กมองไม่เห็นไงตัวเล็ก
เฮ้ยเดี๋ยวดูดิว่าออกอะไร นี่รางวัลที่หนึ่งออกไปยัง
เนี่ยรางวัลที่หนึ่ง
เราไม่ลุ้นแล้ว
8
คือ เราเป็นคนเล่นหวยกัน
อะไร85อะไรทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนั้น85หรือ95นี่แหละ
เอาละเดี๋ยว
เดี๋ยวเขามาดูเดี๋ยวเขาแจ้งมาเองอะนะ แต่มี5อยู่แล้ว5อะไรไม่รู้อ่ะโอเคเวลาเราดูพระเล่นพระนะครับผมแนะนำว่า ผมอยากจะให้
ให้พี่ได้ว่าเป็นอะไรดีกว่า
ทุกคนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเช่าใครที่ไหนในโลกเขาจะมีนะครับ ยังไงเขาเรียกอะไรแท้ประจำกลุ่มของเขาอยู่แล้ว
คือพระของแต่ละกลุ่มเก๊แท้ไม่เหมือนกันต้องเข้าใจนะครับ
ครับ
มีหลายคนผมสงสารเลยนะครับถือพระของสายวิทยาศาสตร์ ไปให้สายห้างดู
เขาไม่ดูหรอก
เขาไม่ดูใบรับรองสายวิทยาศาสตร์เด็ดขาด
ให้มีใบติดที่หนึ่งเขาก็ไม่ซื้อเรา นะครับขนาดของเขาติดที่หนึ่งอ่ะยังเก๋เลยอ่ะ แล้วเราจะรอดเหรอนะเราตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกนะจากเครื่องก็ดีกล้องก็ดีผู้เชี่ยวชาญก็ดีเพราะเดี๋ยวนี้คนที่เล่นพระระดับด็อกเตอร์
เขา
ระดับ
มีทุนมากกว่าเรา
พูดง่ายๆอ่ะ
เขาสงสัยมากกว่าเรา
คือการที่เราจะเช่าพระเนี่ยนะครับเสียเงินเป็นแบบ20 ล้านขึ้นอ่ะกับพระหนึ่งองค์อ่ะผมคำถามเดียวแท้ไหม เขาก็จะบอกว่าแท้แท้ยังไงครับ ผมดูแท้มันมีแค่นั้นเดี๋ยวนี้นะครับตรวจแล้วตรวจอีก ตรวจความถ่วงจำเพาะตรวจใต้น้ำก็ทำกันมาแล้ว
คือ
คือดูให้หมด
แท้ถ่ายวิทยาศาสตร์นะครับที่เขาเรียกว่าแท้ระดับชาติ
อ่ะ
แท้ตลอดชาติ
ใช่
แต่แท้สายอีกสายหนึ่ง เขาแท้เฉพาะบุคคล ถ้าบุคคลคนนั้นไม่อยู่รับรองพูดว่าแท้นะครับอาย
จริง เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเล่นพระเนี่ยหนึ่งผมอยากให้ทุกคนน่ะมีสติ
ครับ
อย่าเช่าแบบโลภทุกวันนี้ผมเชื่อไหม เขาเอาพระเข้าบ้านกันยกหีบเลย
ครับ
ผมถึงบอกว่า มันมีทั้งดีและไม่ดี
หีบพระนะครับมีทั้งหีบที่เขาทำ
ทำขึ้นมาแล้วก็มีเก่าๆก็จริงนะครับก็ต้องไปพิจารณาเรื่องพระตรวจสอบตรวจยังไงถ้าตรวจผ่านก็โอเคคุณก็เช่าได้เลยไม่จำเป็นต้องมาเช่าผมนะเช่าใครก็ได้ในโลกนี้นะครับ
และหีบ ครับ ที่คุณเชื่อ
ที่ดูและที่คุณเชื่อถือและคุณเช่าเลยนะครับผมเองนะครับก็บอกเลยว่าสร้างชื่อเสียงมาผมไม่ได้ใช้แค่ปี2ปีแล้วจะประสบความสำเร็จนะครับผมมาบุกเบิกมาตั้งแต่งานประกวดเดินงานประกวดจนปัจจุบันเป็นผู้จัดงานประกวดนะครับ นี่คือศักยภาพของผมนะครับผมนะครับไม่ ไม่เคยออกบอกตัวเองว่าตัวเองเก่งแต่ผมบอกตัวเองว่าผมมีพระเป็นล้านล้านองค์ อันนี้ผมกล้าพูด
ครับ
และทุกคนที่มาที่นี่เรามีพิพิธภัณฑ์จัดแสดงพระที่เยอะที่สุดในภาคกลาง
ไอคนที่เคยปรามาสดราม่าสบประมาทใหญ่ชินบัญชรว่า เก๊ไอใหญ่เล่นพระเก๊มีโรงงานให้ไป3 ล้านแล้ว
ครับ
คุณไปจ้างสายสืบ1 ล้าน แล้วคุณเก็บไว้อีก2 ล้านคุณยังได้กำไร
ใช่
ไปถ่ายรูปไปหาค้นหาว่าโรงงานของใหญ่อยู่ที่ไหน ไม่มีใครทำได้
ครับปัจจุบันก็อย่างที่บอกครับว่าหนึ่งทุกคนจะต้องหนึ่งสกัดผมนะครับเพื่อไม่ให้ผมเนี่ยแจ้งเกิดลักษณะว่าเฮ้ยบุคคลคนนี้เป็นแบบนี้แบบนี้แต่ในความเป็นจริงคุณมองเหรียญด้านเดียวคุณต้องมองให้ครบสองด้านนะครับและคุณจะเข้าใจปัจจุบันนะครับ
ครับ ครับ
เรานะครับมีพิพิธภัณฑ์โชว์จัดแสดงไม่เคยเก็บสตางค์นะใครจะเช่าพระเอาร่วมบุญในการจัดสร้างพระสมเด็จทวดโตองค์ใหญ่เนื้อโลหะนะก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ผมโดยตรงหรือ Facebook ผมใหญ่ชินบัญชรนะครับคือเราอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงพระแล้วไม่จำเป็นต้องเช่าพระแพง เช่าจากผมก็ราคาถูกแล้วก็คือเป็นราคาร่วมบุญนะครับอันเนี้ยเป็นสโลบายที่เราบอกว่า แจกฟรีเราก็ทำมาแล้วนะครับ ออกบุญนะครับราคาที่จับต้องได้เราก็ทำแล้วปัจจุบันก็ยังทำอยู่นะครับไลฟ์สดใน Facebook ใหญ่ชิมชรทุกวันนะครับตั้งแต่ทุ่มครึ่งผมก็ไลฟ์อยู่ให้ทุกคนได้มาส่วนร่วมกับเรานะครับให้มันมีการขับเคลื่อนบ้างนะครับณตอนนี้นะครับเราเป็นหนี้ ด้วยตัวเลข32ล้านแต่เราก็ยังมีความมานะเพียรพยายามว่าวันหนึ่งเราต้องสร้างหลวงปู่ให้เสร็จจะช้าบ้างเร็วบ้างนะครับขึ้นอยู่กับเม็ดเงินที่มาปัจจุบันนะครับเม็ดเงินไม่ได้มาเร็วเพราะว่าด้วยปัญหาเศรษฐกิจปัญหาสงครามนะครับทำให้เงินตรงนี้นะครับ drop ลงไปเยอะนะครับก็เราก็ ฝากความเห็นใจจากหลวงหล่อว่าณตอนนี้เราเจออะไรบ้างนะครับไม่ใช่ว่าแต่ก่อนเนี่ยเรากล้าพูดนะว่าโอ้เนี่ยไม่เกิน1เดือนเงินเต็มทุกวันนี้นะครับโอ้โห
ครับ
โคตรเหนื่อยเลยนะแต่ก็มานะทำต่อครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะแบ่งปันพุทธนี้โดยขึ้นกล้อง คือถ้าไม่ขึ้นกล้องหรือถ้าไม่ได้นะครับผมไม่แนะนำให้ซื้อนะครับคุณต้องขึ้นกล้อง พระจะหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนยิ่งหลักล้านต้องขึ้นกล้องตรวจสอบธาตุ
ตรวจสอบ ใช่เพราะว่ามันจำเป็นนะไม่ใช่ไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าหนึ่งการที่เราเสียเงินเนี่ยนะครับเงินเราแท้แน่นอนแต่พระเนี่ยแท้หรือเก๊ไม่รู้เพราะว่าไม่ได้ตรวจไงเพราะปัจจุบันนะเห็นเขามีชื่อเสียงก็ไปไล่ซื้อเขาแต่สุดท้ายอ่ะมันคือเศษดินเศษทรายอ่ะนะไม่เกิดประโยชน์ครับเพราะฉะนั้นตรวจทุกครั้งนะครับที่มีการซื้อนะครับปลอดภัยที่สุดนะครับผมแนะนำอย่างนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นที่ผมนะครับที่ใครก็ได้ครับ
เดี๋ยวเราจะ ครับ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นกล้องกำลังขยายขนาดสูงภาพชุดนี้ให้ดูนะครับ
ครับก็เดี๋ยวเราจะให้ดูกันว่า
ก่อนที่ FC
ทองในยุคนั้นเขาใช้ทองที่ทาโบสถ์หรือผนังโบสถ์เท่านั้นนะครับในยุคนั้นเพราะว่า สีหรือลักจีนยังไม่นำเข้านะครับยังไม่นำเข้ามาเพราะนั้นสิ่งที่เราจะเจอครับนั่นคือการลงรักนะครับปิดทองนะครับแล้วเราจะพบว่า มีแคลไซต์นะครับมีแคลไซต์อยู่นะครับและปัจจุบันนะครับพระชุดนี้นะครับก็แม่เหล็กดูดติดด้วยนะครับนี่อย่างนี้เลย
เดี๋ยวพี่ใหญ่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นี่นะครับ นี่ ยกอย่างนี้เลยนี่เห็นไหม
พี่ใหญ่ทฤษฎีแม่เหล็กนี้ยังเชื่อถือได้ไหม
ก็คือความเป็นไปได้ ก็ถือว่าเป็นพระยุคแรกแต่ไม่ได้มีทุกองค์ทุกพิมพ์นะ คือมันจะเป็นเจาะจงนะครับจะเจาะจงว่าพระชุดนี้หรือไม่อย่างไรนะครับก็บอกเลยว่าเรานะครับตรวจทุกอย่าง นี่ถ้าหยดน้ำยาได้เราหยดต่อนะครับนี่เราแค่ตรวจสอบว่าเฮ้ยเนี่ยแม่เหล็กมันดูดติดจริงนะเนี่ยมันลอยละลิ้วขึ้นมาเนี่ย ไม่ใช่มายากลมันมีจริงนะแต่มันเป็นเฉพาะกลุ่มนะครับว่ากลุ่มนั้นเป็นอะไรอาจกลุ่มนี้อาจจะเอาไปให้เจ้าขุนในเมืองสมมติก็อาจจะใส่เหล็กไหลไพดำหรือมวลสารต่างๆที่อยู่ในองค์พระถูกป่ะนะครับเพราะฉะนั้นพระที่เรานำเสนอผมไม่ได้บอกว่าคุณต้องเชื่อผมทั้งหมดไม่จำเป็น คุณดูก่อนว่าเราทำ YouTube เนี่ยเผยแพร่ให้คุณดูเพื่อมีภูมิคุ้มกันว่าลักยุคนั้นยุคต้นต้องเป็นแบบไหนอย่างไรยุคปลายยุคสุดท้ายลักจีนนำเข้ามาเป็นแบบไหนแต่ต้องไม่มีกลิ่นบางคนเนี่ยนะครับก็ไปอ้างอิงกันบอกว่าโอ๊ยพระลงรักเป็นพระลิเกนะซักสายวังบ้างอะไรบ้างคือ ชั่วโมงนี้ไม่ต้องไปบอกเลยว่านะไอคนที่พูดแบบนี้คือคนที่โจมตีพระในสายอนุรักษ์สายวิทยาศาสตร์ของเราเพราะฉะนั้นพระที่นำพูดคุยนั้นผมไม่ได้บอกให้เชื่อและพระชุดนี้เอกลักษณ์คือเราไปมองดูว่ามีแคลไซต์การทับถมนะครับเห็นไหมชัดเจนไหมบางองค์นะครับอาจจะมีเนี่ยอย่างเงี้ยมีการทับถมแคลไซต์เนี่ยเกิดขึ้นเองเพราะว่าหนึ่งใช้เวลาเกิดนะครับเดี๋ยวให้ดูไอ้คราบที่หนักๆนะครับเราจะเห็นคราบหนักๆเดี๋ยวผมจะเลือกคราบหนักๆมาให้ดูนะครับเราจะได้เห็นว่าพระนี่มีคราบจริงๆเพราะว่า อยู่ในเจดีย์วัดระฆังนะครับนี่คุณดูนะครับนี่คือการทับถมตามซอกของเขาเนี่ยนะครับเกิดการผนึกนะครับตกตะกอนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะอยู่ตามซอกหมดเลยและเขาจะรัดเนื้อพระที่มีรักมีลานะครับเขาจะรัดถ้ามันพระรักทุกเนี่ยกัดเข้าไปได้มันจะเหมือนว่ากัดพระข้างในเนี่ย แกงเหมือน สังคโลกเลยนะครับอันนี้คือเอกลักษณ์เลยนะครับนี่ แล้วเวลาดูนะครับบางองค์เนี่ยนะครับก็จะมีการฉีกขาดนะครับ มีการเซตตัวเพราะว่าการเวลามันผ่านไปเราถึงจะได้เห็นนะครับถามว่าลงรักดูง่ายเพราะว่าเราจะบอกว่ารักนั้นเป็นรักแท้รักเทียมหรือไม่ถึงนะครับ และยิ่งพระที่บอกว่าอยู่ในหีบในหอถ้าเป็นไปได้อย่าให้มีกลิ่นปูนนะครับเพราะว่าการที่มีกลิ่นปูนนั่นแสดงว่าเป็นพระไม่ถึง5 ปีแน่นอนนะครับคุณดูครับการทับถมเกิดจากการเวลา เกิดจากการเวลานะครับขอโทษไม่ใช่เกิดจากฝีมือมนุษย์ เหมือนกับยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวผมให้ตากล้องไปหยิบมาหน่อย ให้ดูบางคุณพรมเดี๋ยวหยิบบางคุณพรมมา เกิดจากฝีมือมนุษย์หรือเกิดจากการผนึกอยู่ในเจดีย์ ผมจะเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับเปรียบเทียบไปด้วยนะครับยกมาทั้งถาดก็ได้ครับไม่เป็นไรนะ เพราะจะได้เห็นด้วยนะครับ และนี่นะครับก็จะให้ดูนะครับเขาเรียกฟองเต้าหู้เนี่ยเกิดจากในกรุย้ำว่าเกิดจากในกรุนะครับไม่ได้เกิดจากข้างนอก เป็นกรุนะครับใหม่นี่นะนี่ครับขอบคุณมากครับนี่ครับ เกิดจากกรุใหม่เลยจะเป็นฟองเต้าหู้นะครับต้องเกิดจากในกรุเท่านั้นนอกกรุทำไม่ได้นะครับและจะต้องมีแบบว่าตาปุ่มตาปำนี่แต่ถ้าเป็นกรุเก่าจะเป็นคราบน้ำตาลธรรมดานะครับคือเปิดปี2500นะครับจอมโพพัฒน์เป็นคนเปิดแต่อันเนี้ย บอกเลยว่า บางชิ้นเนี่ยติดกันแบบนี้เลยนะครับอันนี้ถือว่า เราเปรียบเทียบให้ดูว่าการเกิดจากในกุคราบในกุกับนอกกุไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะบอกกันเสมอว่า ฝีมือมนุษย์ทำได้แค่พิมพ์แต่ไม่สามารถทำเนื้อได้การที่เขาทำเนื้อได้แต่พิมพ์ไม่ได้ตามสเปคของเขาก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีองค์ประกอบนะครับหนึ่งเนี่ยธรรมชาติก่อนนะครับธรรมชาตินี่เป็นสิ่งสำคัญเนื้อหาพระต้องเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็พิมพ์ทรงนะครับเป็นอันดับที่3เพราะฉะนั้นพระที่นำพูดคุยเนี่ยนะครับผมถึงบอกว่า ผมได้มาจากท่านมนตรีนะครับ เสนีวงศ์นะครับและจุดๆนามสกุลเขานะครับเป็นกรุในเจดีย์ของท่านนะต้นตระกูลของท่านเขาบอกมาอย่างนี้ ผมเองไม่ได้ไปรับหรือไปขุดมาจากในกรุแต่เพียงว่ารับช่วงมาว่า ท่านเขาชอบพระกรุนะครับเขาเป็นนายตำรวจนะนายพลเอาพระร่วงของเราเนี่ยไปแลกพระร่วงผมองค์ละ50,000นะครับไปแลกพระชุดนี้ได้มา300องค์ แต่เสียพระร่วงไปประมาณ100กว่าองค์นะครับพระร่วงนี่เสียดายนะเพราะว่าเป็นพระร่วงที่ผมแพงที่สุดผมไม่เคยบอกขายใครทุกวันนี้ผมเก็บในเซฟนะครับปัจจุบันเราเอาพระที่ท่านตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับท่านมนตรีนะครับเป็นที่ปรึกษานะครับชมรมผมนะครับแล้วปัจจุบันก็ท่านวายชนไปเรียบร้อยแล้วแล้วคือพระนี้ถึงเวลาที่จะเปิดมาให้กับ FC ครูจันทร์ได้เช่าหาบอกแล้วว่าการเล่นลงรักปิดทองนะลงรักปิดทองมีเก๊นะแต่คุณจะต้องรู้ประวัติที่มาที่ไปอย่างชัดเจนว่าพระนี่น่าเชื่อถือแค่ไหนนะผมบอกเลยนะถ้าใครมั่นใจนะครับคุณติดต่อเข้ามาที่นะครับ Facebook ผมเลยใหญ่ชินบัญชรนะครับหรือเบอร์โทรเข้ามา 0925676443 ใหญ่ชินบัญชรแล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 0951513922 นะครับโทรมานะครับบัญชีที่ใช้เหมือนเดิมครับใหญ่สีภูลและการจนะใจดีเท่านั้น2บัญชีนี้พ้นจาก2บัญชีนี้ใครแอบอ้างโดน หลอกแน่นอนนะครับเบอร์โทรผมชัดเจนโทรก่อนทุกครั้งก่อนจะเช่าหาพระปรึกษากันก่อนพูดคุยกันก่อนนะครับ ID Line โทรของผมเองก็คือเบอร์โทร 0925676443 นี่คือ ID Line ผมนะไม่ต้องไปใส่ตัวอักษรให้ยุ่งยากและเราคุยกันว่าอาจารย์ครับผมอยากได้พระชุดนี้ผมดูประวัติแล้วว่าน่าเชื่อถือเราก็แบ่งเช่ากันนะครับราคาพิเศษนะครับณตอนนี้องค์ละ 1,000 เดี๋ยวเราจะขึ้นราคาเป็น 3,000 แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราให้100คนแรกนะครับใครที่มาทันก็ขอให้ได้นะครับเราไม่มีเจตนาขายแต่เจตนาของเราคือ สร้างภูมิคุ้มกันให้คนที่ทุกคนที่เล่นพระลงรักปิดทองนะครับไม่อยากให้พลาด
ตอนนี้องค์เท่าไหร่นะพี่ใหญ่
ผมเปิดให้100องค์แรกก็คือองค์ละ 1,000 บาท
100 องค์แรก
แค่100องค์100กว่าไม่ได้แล้วนะครับก็คือ 3,000 เลยนะครับเพราะฉะนั้น100องค์แรกองค์ละ 1,000 บาทใครอยากได้ก็เดี๋ยวทักมาคุยกันนะครับ
พี่ใหญ่ใครกับใครเยื่อนเนื้ออยู่เยี่ยมเลย
เดี๋ยวผมเปลี่ยนองค์เลยดีกว่าเนาะจะได้ สลับปรับเปลี่ยนไปด้วยนะครับเห็นนะครับความหลากหลายขึ้นนะครับมันจะได้ตื่นเต้นกันนะครับนี่ครับ คุณดูแคลไซต์นะครับ มีการทับถมประเภทบอกว่า เปลี่ยนสีแคลไซต์ปกติเนี่ยเลือกค่าเป็นปูนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวแต่ของเราเป็นสีขี้ม้าเลยนะครับหรือสีเทาไปเลยนะครับนั่นคือนะครับการผนึกที่มีอายุอานามเนี่ยนานพอสมควรเลยนะครับนี่แหละครับพระ100 ปีเขาเป็นอย่างนี้นะครับไม่ใช่โอ้โหอะไรก็ไม่รู้แล้ววิธีการดูนะครับลงรักนะครับ แคลไซต์เนี่ยคุมรักแล้วนะครับคุมรักไม่ค่อยจะเกิดให้เห็นนะ เพราะส่วนใหญ่ก็คือรักไปเปื่อยไปเลยหรือบางคนเนี่ยมือคันไปล้างนะครับทำให้คราบต่างๆเนี่ยหายไปคราบกรุสมัยก่อนถ้าอยู่ในชินเนี่ยเขาจะรักษาไว้อย่างดีเลยนะเขาจะไม่ล้างแม่เลยนะเพราะว่าเป็นพระกรุที่ออกจากกรุจริงๆกรุในที่นี้คือเจดีย์นะครับไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยบางคนบอกว่าเอ๊ะอาจารย์ครับผมเคยเห็นมันอยู่ที่เพดานโบสถ์มันเป็นเรื่องเล่าไม่ว่าจะอยู่ที่เพดานโบสถ์หรือในเจดีย์มันคือเรื่องเล่าถามว่าในยุคนั้นมีใครรู้บ้างว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนเพราะคนที่รู้ยังไงครับตายหมดแล้วนะครับคนที่เถียงกันอยู่ทุกวันนี้คือคนอย่างพวกเรามันต้องแบบนั้นมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเวลาเราศึกษาพระนะครับหนึ่ง ความน่าเชื่อถือของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันนะครับแล้วเราจะให้ ค่าใครนะครับหรือหมายถึงว่าไม่ได้เดินไปฆ่าเขานะคือให้ค่าคนคนนี้ว่าคนคนนี้หน้าถือตาประมาณยังไงแล้วก็โอเคไหมกับสิ่งที่เราอยากจะรู้เราอยากจะเห็นถูกป่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่นำเสนอ มันสร้างภูมิคุ้มกันให้ทุกคนได้ เปิดโอกาสเป็นเจ้าของในราคาที่จับต้องได้จริงๆย้ำนะครับว่าพระสมเด็จชุดนี้นะครับเจ้าของเดิมยืนยันว่าได้มาจากเจดีย์ตอนบูรณะนะครับก่อนที่จะได้มานั้น ท่านก็ถือว่าเป็น ต้นตระกูลของท่านและท่านก็เก็บมานะครับไม่ใช่สตอรี่ไม่ใช่นิยายไม่ใช่นิทานเป็นเรื่องจริงจากปากท่านมนตรีท่านเป็นนายพลนะแล้วเป็นตระกูลของท่าน มีการแลกเปลี่ยนเกิดขึ้นนั่นก็คือพระชุดนี้ก็เลยตกอยู่ที่ผมณตอนนี้300องค์เราออกให้แค่100องค์ท่านแรกใครจะได้กี่องค์ผมไม่รู้ขึ้นอยู่กับกำลังทรัพย์เพราะว่าผมออกให้แค่100องค์จับต้องได้ในราคาองค์ละ 1,000 บาทไม่มีเจตนาขายนะครับแบ่งปันเพื่อให้ทุกคนนั้นได้จับจองเป็นเจ้าของครับ
นะครับพระของใหญ่ชินบัญชรเอาเงินไปไหนพี่ใหญ่
เงินทุกบาทนะครับที่เราทำการออกพระจากงานประกวดเรารวมมาเป็นกองกลางเพื่อที่จะนำเงินเนี้ยนะครับส่งเข้าโรงหล่อนะครับเพื่อจะให้มีการ ต่อยอดในเรื่องของการซื้อนะครับวัตถุดิบนะครับเพื่อ จัดสร้างสมเด็จทวดโตนะครับด้วยโลหะแพงครับอย่าลืมครับทองเหลืองโลหนึ่ง200-300นะเพราะฉะนั้นเงินที่เราได้มานั้นมีค่ามากเงินมากเงินน้อยนะครับใครมีเงินน้อยก็มาพูดคุยกันนะครับเราก็จะอาจารย์ครับผมมีแค่นี้เอาอันนี้ได้ไหมเรามาปรึกษากันนะครับเราถือว่าเราแบ่งปันกันอย่าไปคิดว่าเป็นการซื้อขายหรือค้าขายเราไม่ได้พุทธพาณิชย์นะครับเราเอาพุทธคุณใครอยากได้พุทธคุณเอาไปแฝงไปใช้ผมแนะนำว่าชุดนี้นะครับบอกเลยว่าได้ไว้นะครับชีวิตท่านก็จะดีขึ้นดีขึ้นยิ่งท่านศรัทธานะครับมันก็จะดีขึ้นนะครับยิ่งขึ้นนะครับ
สนใจพระชุดนี้เจอกันวันที่เท่าไหร่
28 กันยายน 2568 บริษัทไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานครนะครับอาหารการกินฟรีน้ำดื่มเครื่องดื่มกาแฟมีฟรีครับเพราะฉะนั้น ไม่ต้องกลัวครับว่าไปงานผมแล้วจะไม่ได้กินได้อิ่มบอกเลยว่างานนี้เหลืออย่างเดียวนะครับ
ความพร้อมของกรรมการขนาดไหนครับ
ตอนนี้นะครับความพร้อมของเราเนี่ย 90% ไปเรียบร้อยแล้วครับเหลือจริงก็คือ 10% เนี่ยคือเราเจอกันที่หน้างานนะครับเพราะฉะนั้น เดือนกันยาเนี่ยนะครับก็ได้ข่าวมาว่าเราเป็นเจ้าเดียวในการจัดงานประกวดก็โอเคก็ใครอยากจะไปนะครับไม่ต้องไปอั้นเก็บกดว่าเดี๋ยวไปงานนั้นงานนี้ มาเลยครับมาระเบิดกันโดยเฉพาะหลวงปู่ทิมเนี่ยผมอยากเห็นหน้าพระหลวงปู่ทิมนะครับของบ้านค่ายนะครับเพราะผมอยากให้เข้ามานะครับเพราะว่าผมเปิดโปรแกรมเกี่ยวกับการซื้อขายโน้ตบุ๊กอีบุ๊กหรือช่องทางการซื้อขายให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ลงฟรีนะครับก็ช่วงแรกช่วง3เดือนแรกให้ลงฟรีนะครับหลังจากนั้นก็จะมีอาจจะมีค่าบริการเป็นรายปีนะครับใครอยากจะมาร่วมกันหรือเอาหน้าพระของท่านในหมู่บ้านของท่านในชมรมของท่านในกลุ่มของแต่ละคนเนี่ยเข้ามาได้เลยเราเปิดรับเสรีครับเพราะว่าเราตัดสินนะครับย้ำว่าเป็นผ้าสวยสมบูรณ์นะครับเราก็จะได้รางวัลเป็นพิเศษนิดหนึ่งนะครับส่วนใครไม่ติดรางวัลก็ไม่ต้องได้นะเรามีผ้าแจกฟรีให้เป็นของปลอบใจทั่วรางวัลแจกฟรีครับ
ขอบคุณพี่ใหญ่ครับสวัสดีครับ